เรื่องการแก้กฎหมายกรณีศาลพักของวาด้าครับ
ก็ขณะนี้กำลังทำอยู่เสร็จแล้วนะความจริงกำลังอยู่ในการตรวจขั้นตอนการตรวจนะครับก็คงจะเรียบร้อยเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นไปตามที่วาด้าเขาต้องการนะเพราะฉะนั้นคงไม่มีอะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาพอมีนักกีฬาเราชนะเขาไม่ได้
ก็ใช่ก็เห็นอยู่แล้ว ก็อันนี้ผมก็บอกก่อนแล้วนี่ครับว่า มันเป็นกฎกติกาของเขาอะนะ เพราะฉะนั้นเราก็ผิดเรื่องกฎหมายว่าวาด้าเขาต้องการอะไร ก็เราก็ทำอยู่แล้วนะ
บอกว่าเร็วๆนี้จะวางกรอบให้กับทีมงาน
อะไรนะ
จะวางกรอบเวลาให้กับทีมงาน
อ๋อเขาก็ไม่ต้องออกกรอบมันขึ้นอยู่กับสภาด้วยนะ ขึ้นอยู่กับสภาด้วยจะต้องทำพรบหรือพระราชกำหนดก็แล้วแต่ก็กำลังพิจารณาอยู่นะ
ท่านรองขอถามเรื่องตั้งซ่อมชุมพรสงขลาส่งไหมคะ
ก็เดี๋ยวประชุมบ่ายนี้
ก็คือมีโอกาสส่งใช่ไหมคะท่านรองหรือว่าต้องรอที่ประชุม
อะไรนะ ก็เดี๋ยวต้องดูที่ประชุมต้องดูคณะกรรมการบริหารพรรค
ท่านขาล่าสุดเนี่ยลูกชายของคุณเอกราชช่างหลังได้ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยอะ อย่างนี้มันจะ
ลูกชายคนไหนนะ
คุณเอกราชช่างหลัง
อันนี้ผมไม่รู้ว่า
คือมันจะสะเทือนความว่าคุณเอกราชก็เหมือนเป็นคีย์แมนคนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่อีสาน
ก็ไม่เห็นพูดกับผมนี่นะก็ไม่เห็นพูดกับผม ก็ไม่ก็เคยเห็นว่ายังอยู่ นะครับ
ท่านคะ
ก็เป็นเรื่องของเด็กนะเด็ก
แต่ในแง่อย่างนี้มันจะสะเทือนความเป็นพลังประชารัฐในอีสานไหมคะ
ไม่กระเทือนนะกระเทือนเด็ก
ท่านค่ะเรื่องสภาล่มอะค่ะท่านก็มีหลายฝ่ายมองว่าเป็นฝ่ายค้านข้างรัฐบาลมากอย่างนี้ท่านยืนยันไหมคะว่าเสถียรภาพรัฐบาลยังคงมั่นคง
ก็เสถียรภาพรัฐบาลมั่นคงอยู่นะครับเพราะเราต้องดูว่าการแสดงตนนะมันก็ต้องใช้ทั้งสองพรรคนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนะครับก็ แต่ถึงแม้ว่าเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลก็จริงอยู่แต่รัฐบาลก็ต้องอาศัย พรรคร่วมด้วยนะครับแล้วก็ต้องอาศัยฝ่ายค้านด้วย นะครับ
อย่างนี้กฎหมายสำคัญสำคัญเข้าจะไปรอดจะไปได้
ก็ไปได้ฮะไปได้เพราะว่าเรามีเสียงพออยู่แล้ว ก็สสก็บางคนก็มีธุระนะ ก็
ท่านถามเรื่องผู้ว่ากทมของพลังประชารัฐมีความ
ยังไม่ได้ประชุม
วันนี้เลยไหมคะท่าน
ยัง
วันนี้แค่เลือกตั้งซ่อมก่อน
กังวลไหมคะช่วงนี้กำลังมีเขา ลงพื้นที่ค่ะอย่างที่ว่าเราบอกว่าอยู่แล้วค่ะว่าทั้งคุณทั้งชาติเราจะลงพื้นที่
ก็ลงไปไม่เป็นไรนะครับประชาชนก็ยังไม่ตัดสินใจอยู่เนี่ยนะครับ
ท่านคะ
ก็ยังไม่ได้สมัครเลยครับ
เรียนถามเรื่องการเตรียมพร้อมเรื่องปีใหม่เรื่องเฝ้าระวังอย่างที่กำหนด7วันระวังอันตรายค่ะ
อ๋ออันนี้เราประชุมไปแล้วนะครับเราประชุมไปแล้วเราประชุมเรื่องของการเคลื่อนย้ายประชาชนแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับประชาชนให้ความสะดวก กับประชาชน เราประชุมไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วได้สั่งการไปทั่วประเทศแล้ว
ช่วงเฝ้าระวังช่วงเทศกาลปีใหม่ตอนนี้แต่ก่อนมันจะมีประชุมใช่ไหมคะแล้วก็มีแถลง ช่วง
ก็แถลงไปแล้วคุณไม่ได้ฟังหรือมั้งครับ
นี้เราจะมี ไม่ใช่หมายถึงว่าช่วงที่เทศกาลปีใหม่อะค่ะเราจะมีรูปแบบยังไงคะ
ก็รูปแบบ ก็แถลงไปหมดแล้วนะครับว่าเราได้มีการป้องกันในการเคลื่อนย้ายประชาชนในการเคลื่อนย้ายของรถยานพาหนะในการที่จะออกวิ่งแล้วก็จะต้องมีการ มี จุดพักรถอะไรต่างๆนั้นเราก็ต้องเตรียมการหมดแล้วครับนะครับ
หมายถึงปีใหม่ปีนี้จะต้องมีแถลงเป็นรายวันเหมือนทุกปีไหมครับเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนมีทั้งเรื่องโควิดมีทั้งเรื่องอุบัติเหตุ
ก็ต้องแถลงความก้าวหน้าในการดำเนินการนะครับ
เป็นรายวันใช่ไหมครับ
ครับครับ หมดแล้วนะครับขอบคุณครับ